เอาแล้วแจ็คเกอรีนพูดแบบนี้ ถึงข่าวมาร์กี้ถูกโยง ข่าวสามีนางเอกมีบ้านเล็ก นักข่าวบันเทิงคนดังแจ็คเกอรีนไทยรัฐออกมาเคลียร์ผ่านติ๊กต็อก พร้อมยืนยันว่าคำใบ้สามีนางเอกดังมีบ้านเล็กไม่ใช่ป๊อกกับมาร์กี้แน่นอน โดยเผยว่าขอแก้ข่าวหน่อยนะคะ สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้ พี่แจ็คเกอรีนก็ได้มาเล่าให้ฟังว่า มันมีเรื่องราวของข่าวลือนะคะว่า สามีของนางเอกดังแอบภรรยาไปคว้าสาวน้อย ที่เพียบพร้อมหลงรักหัวปักหัวปำ ที่เราเล่าให้ฟังกันวันก่อนใช่ไหมคะ ปรากฏว่าตกใจมาก ใครเป็นคนโยง ในคลิปเราพูดถึงคนคนนั้นว่า เอียงซ้าย คนไปโยงป๊อกมาร์กี้ แล้วก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ถามใน ไอ จี ป๊อกมาร์กี้เยอะเลยนะคะ เกรงใจป๊อกกับมาร์กี้มากเลย อยากจะบอกว่าไม่ใช่ป๊อกกับมาร์กี้นะคะ ไอ้เราเล่าว่ามีคนโทรศัพท์มาบอกว่าคนคนนั้นเขาเอียงซ้าย หมายความว่าของลับของเขาอะเอียงซ้าย เราไม่ได้ใบ้ถึงเพลงก้มต่ำ ไม่ใช่นะคะ ยืนยันว่าป๊อกกับมาร์กี้เขารักกันดีนะคะ ส่วนสามีของนางเอกดังคนนั้นเป็นใคร เอาจริงๆ คอมเมนต์เห็นเยอะแยะมากมาย ก็มีคนเข้าเป้าอยู่เหมือนกันนะคะ สำหรับประเด็นข่าวลือคำใบ้นี้เปิดเผยว่า สามีนางเอกดังมีบ้านเล็กบ้านน้อย แถมในคำใบ้ยังบอกว่า พูดชื่อรู้เลย แถมยังบอกเพิ่มว่าสามีของดาราคนนี้คนดังมาก หล่อมาก ส่วนบ้านเล็ก เป็นสาวน้อย สาวเพียบพร้อม สามีของดาราสาวคนนี้หลงมาก และเน้นย้ำเรื่องเอียงซ้ายเป็นเหตุให้หลายคนคาดเดาว่าเป็นป๊อกภัสกร เหตุมีเพลงก้มต่ำที่มีเนื้อเพลงว่าโยกซ้ายโยกขวา ทำเอาแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ถามในไอจีมาร์กี้ ที่ลงรูปคู่กับสามีจำนวนมาก อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ